สวัสดีค่ะจูนโกะเมาท์มอยค่ะ ตอนนี้จูนอยู่ที่เกาะใต้เรียบร้อยแล้วนะคะ แน่นอนค่ะเกาะใต้เนี่ยจะมีอากาศที่หนาวกว่าเย็นกว่าที่เกาะเหนือ เพราะว่า ตามภูมิประเทศแล้วเนี่ยเกาะใต้ของนิวซีแลนด์นะคะ จะอยู่ใกล้กับทางขั้วโลกใต้นะคะ เลยทำให้อากาศที่เนี่ยจะหนาวจะเย็นจะโอ้โหมันคนละอย่างกับทางโอ๊กแลนด์เลยนะคะ ทีเนี้ยจูนก็เลยมีไอเทมหนึ่งนะคะ ที่จูนติดตัวมาด้วย แล้วก็ที่จริงใช้ตั้งแต่อยู่เกาะเหนือ แล้วก็ใช้มาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่า ตัวนี้เป็นตัวที่จูนต้องแบบเอามาด้วยไม่ขาดแล้วก็ห้ามลืมนะคะ ตัวที่ว่านี้คือตัว Laneige นะคะ Lip Sleeping Mask ค่ะ ตัวนี้เลย อันนี้นะคะมันเป็นลิปไว้ทาก่อนนอน แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันไม่ได้ใช้ทาก่อนนอนเดี๋ยวมันสามารถใช้ทาได้ทั้งวันตื่นมาก็ทาระหว่างวันก็ทาคือทาเพื่อเขาเรียกว่าไงบำรุงริมฝีปากนะคะ ใช้แทนลิปบาล์มได้เลยก็ได้ค่ะเป็นลิปตัวนี้จะเป็นลิปที่ไม่มีสีนะคะกึ่งๆคล้ายๆลิปมัน แต่ว่าจะอยู่ในกระปุกนะคะ คุณสมบัติคืออย่างที่บอกคือช่วยบำรุงริมฝีปากนะคะ ให้เนียนนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ไม่แห้งไม่ก้านไม่ลอกไม่เป็นขุยค่ะ ทีเนี้ยอย่างที่บอกค่ะ พอลงมาอยู่เกาะใต้แล้วเนี่ยแล้วอากาศมันหนาวเย็นมาก สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นกับริมฝีปากจูนเลยคือริมฝีปากจะต้องแห้ง ซึ่งตอนนี้มันแห้งไปแล้วเนี่ยค่ะจูนก็เลยเอาเนี่ยค่ะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงแล้วใช้ยังไงนะคะ ก็เลยถือโอกาสใช้ไปด้วยเลยมาค่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงค่ะ ข้างนอกนะคะ เป็นกระปุกสีแดงออกชมพูค่ะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นเบอร์รี่ ค่ะจะมีกลิ่นเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายลิปบาล์มเลยค่ะ เราจะสามารถใช้นิ้วแต่ขอเน้นว่าเป็นมือที่สะอาดนะคะ ใช้นิ้วนะคะ แต้มแล้วก็ป้ายที่ริมฝีปาก นะคะ อย่างที่บอกค่ะใช้แทนลิปมันใช้แทนลิปบาล์มได้เลยแค่ตรงนี้นะคะ ใช้เพื่อบำรุงริมฝีปากค่ะอย่างของจูนเนี่ยเดี๋ยวช่วงเนี้ยคงต้องใช้ทั้งวันแน่ๆเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวปากมันจะแห้งลอก แล้วก็มันจะทำให้แสบปากได้นะคะ แต่บอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยที่สำคัญ แล้วก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเวลาจูนลงเกาะใต้หรือว่าจูนไปที่ไหนที่ไปต่างประเทศที่อากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ยจูนจะต้องพกลิปตัวนี้ไปใช้ด้วย จะทำให้แบบว่าปากจูนนะคะไม่แห้งแล้วก็ปากเนี่ยมันอยู่ตลอดเวลาก็ยังไงขอฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ที่ร้านจูนยังมีขายอยู่ค่ะ แล้วก็ยังเป็นโปรโมชั่น1แถม1อยู่ เป็นกระปุกประมาณขนาดนี้ขนาด 3 กรัมค่ะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่า1แถม1 2 กระปุกอาจจะมากเกินไป ซื้อ 1 กระปุกเดี๋ยวจูนแถมเป็นมาร์ก1กระปุกก็ได้ค่ะ เอาไว้ไปลองใช้เป็นมาร์ค sleeping mask นะคะ กระปุกสีฟ้า ซื้ออย่างละ1ก็ได้ค่ะ แถมให้ด้วยเช่นกันค่ะไงขอฝากไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย